จัดแต่งต้นไม้จ้ะพี่น้อง ทำค้างให้บักแตง เอาเชือกมาผูกต้นแตงให้มันเลื้อยขึ้นตามเชือก ใหญ่เร็วเร็วได้แตงกวา พอได้แตกออกมาสองสามใบแป๊บเดียวขึ้นเครือเลย แต่งเครือให้เพิ่น ทั้งบักอึ ทั้งบักแตง ผักทุกชนิดอะที่ปลูกไว้นะ จัดแต่งให้เพิ่น ให้เพิ่นได้มีเครือขึ้น ขึ้นค้างขึ้นหยัง จะได้มีที่ของไผของมัน คันเฮาบ่แต่งให้เพิ่น เพิ่นก็สิไปทั่วทีปทั่วแดนนะ จะสิบ่ไปตามอันขึ้นค้าง เชือกที่ผูกให้ก็สิได้ขึ้นไปตามเชือก เลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆ ก็สิไปอยู่ค้างทางเทิงนะ เชือกมาผูก เฮาบ่ได้เฮ็ดค้างไม้คืออันโบราณเพิ่นเนาะ เอาเชือกผูกอันลำต้นมันแล้วก็จ่องขึ้นทางเทิง แล้วเพิ่นก็สิเลื้อยไปตามเชือกนะ ชีวิตบ้านๆ เฮ็ดไป ปลูกผักปลูกหญ้า มื้อนี้ก็อีกมื้อใหม่เด้อ ต่อจากมื้อใหม่ก็มาหาเก็บผัก เก็บยอดบักอึ เก็บบักถั่ว เก็บแนวไปกินเช้านี่ล่ะ ไปเฮ็ดกับข้าวกับงายยามเช้า ย่างเข้าฮั้วเข้าสวน หาเก็บผักเก็บหญ้า เฮ็ดกับข้าวยามมื้อเช้า อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ดอกบักอึก็งามงาม มีแต่ดอกตัวผู้นะ ตัวเมียยังไม่ออกสักดอก ดอกตัวผู้เยอะ ไปผสมพันธุ์ดอกไอ้เนี่ยอยู่ เห็นมันออกดอกตัวเมียมาอยู่ แต่ว่ามันต้องตื่นมาผสมพันธุ์ให้มัน ไม่งั้นลูกมันจะไม่ติด ดอกบักอึ ผักหญ้าคาฮุ่นนำฮั้วนำสวนตั๊วพี่น้องเนาะ ความสุขของเฮา ชีวิตบ้านๆ ตื่นเช้ามาได้ย่างชมฮั้วชมสวนไปนำ เก็บผักเก็บหญ้าไปนำ คิดไป เก็บไปนำก็คิดไปนำว่าสิเฮ็ดหยังกินน้อมื้อนี้เนาะ จะทำอะไรกิน จะกับข้าวอะไรดี เฮาก็มองหาวัตถุดิบอันใดที่มันมีเป็นตากินแหน่ ก็สิเอาไปประกอบอาหารนะ มีผักแล้วก็ไปหาเมียดใส่หมูใส่ไก่ คันมีหมูมีไก่ บ่มีก็มีปลา ป่นปลาป่นหยังไป ผักกำลังงามนี่ ผักสลัด คอส กำลังงาม ตอนนี้พากย์เสียงอยู่ อย่าเพิ่งเสียงดัง ผักกำลังงาม พี่น้องเอ้ย เบื่อเด้ ตัดเอาดอกบักอึไปต้มแจ่วใส่ป่น เออ มันเว้าหยังบ่ออกอะล่ะพี่น้องเอ้ย เก็บผักเก็บหญ้าอยู่นี่ล่ะ ดอกบักอึก็งามงาม เวลาพากย์เสียงก็จะเปิดเพลงดัง ก็บอกว่าอย่าเปิดเพลง โอ้ เบื่อเว้ย เอาฟังเสียงตุ๊กแกไปแล้วกัน บ่ได้เว้าหยังดอกพี่น้อง มันเว้าบ่ออกแล้ว มันหงุดหงิดแล้ว ไป สิบ่มีคนเบิ่งจบเบิ่งสิ หิ้วกะต่าน้อยห้อยศอกอยู่นี่ เก็บบักถั่วบักแตง พอได้ไปตำแจ่ว ตำส้ม